พี่น้องครับ เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือคำขวัญของพี่น้องเฮาชาวจังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ แอดมินคนอุบลครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทั่วไปครับ ตอนเที่ยงๆที่ท่าเรือประมงจังหวัดปัตตานีครับ บรรยากาศครึมๆนะครับมื้อนี้ ก้อนเมฆหนาครับ บ่มีแดดเลยครับ ขนาดช่วงเที่ยงนะครับพี่น้อง สังเกตว่าฝั่งตรงข้ามที่ผมยืนอยู่นี่ว่าเรือจะหลายแรงครับพี่น้องครับ เรือเข้าหลายนะครับเนาะ จอดอยู่ฝั่งพู้นน่ะหลายครับ นี่คือบรรยากาศอยู่ใต้สะพานนะครับเนาะ ใต้สะพานปลาที่ผมเคยขึ้นถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หลายๆคลิปที่ผ่านมาอยู่เทิงเรือ เอ้ย อยู่เทิงสะพานนะครับเนาะ ได้เห็นบรรยากาศข้างล่าง นี่ลงมาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั่วไปครับ บรรยากาศทั่วไปก็แต่บ่เคยเห็นเพิ่นเอาน้ำแข็งขึ้นเรือจักเทื่อครับพี่น้อง มาก็บ่ถูกจังหวะกันเนาะครับเนาะ ยังบ่เคยถูกจังหวะเลยครับ นี่คือ อ่า เรือเพิ่นท่าเอาน้ำแข็งบ่ครับ กักตุน เอ่อ เก็บความเย็นเนาะครับเนาะ ความสดของปลาครับ เออ ต้นอิหยังน้อนี่เนาะ คือจั่ง คือหน่วยใหญ่แท้พี่น้องครับ หมากแดงแดงนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อีกจักหน่อยเราสิขึ้นเรือลากเรือโยงลำนี้ล่ะครับ ไปกับเพิ่นเนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นบอกว่ามีลากเข้ามานะครับ มีลากเข้ามาลำหนึ่งบ่ครับพี่น้อง จากพู้นล่ะครับ ทะเลอ่าวไทย อยู่ออกห่างจากนี้ไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับเนาะ จั่งสิฮอด จั่งสิฮอดเรือที่เพิ่นสิลากเข้ามานะครับ ฝั่งพู้นเพิ่นก็เตรียมเรือนะครับเนาะ ครับพี่น้อง เตรียมเรือเตรียมอุปกรณ์ทำมาหากินนี่ล่ะครับ ออกไปพู้นล่ะ ส่ำส่ำเรือปั่นไฟนี่แหละครับ ออกไปไกล เก้าสิบไมล์ทะเล หรือว่าประมาณ ร้อยยี่สิบกิโลพู้นล่ะครับ ร้อยยี่สิบกิโลดินเนาะ ภาคพื้นดินเรานี่พี่น้อง โอ้ ไกลนะครับ สำหรับผมนี่ ออกไป ถือว่าส่ำเรือลากเรือโยงเพิ่นนี่ก็โพดแล้วครับ เริ่มวินแล้วครับพี่น้อง เมาคลื่นนะครับเนาะ บ่แม่นหยัง สิมีเรือวินนะครับเนาะ ขี่มาเทียบท่าเรือใหญ่ เผื่อพี่น้องเราลูกเรือคนใดสิต้องการหาซื้อของซื้อ เอ่อ อาหารการกินนะครับเนาะ อืม ออกแล้วบ่ครับเรือลำ ขยับแล้วครับพี่น้อง ขยับกับพร้อมเรือปั่นไฟครับผม ครับพี่น้องเห็นบ่น้อสะพาน สะพานสูงนะครับเนาะ สะพานสูงสะพานปลานะครับผม